นายเห็นสิ่งต่างๆในสนามก่อนใคร ฉันเหมือนเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนหนึ่งวินาที แต่กับนายมันเหมือนเป็นสามวินาที และนั่นแหละทำให้นายแตกต่าง นี่คือคำพูดที่ซีดานพูดถึงเมสซี่นะครับ เรามาวิเคราะห์ประโยคนี้กันนะครับ ในการเล่นบอลของซีดานเนี่ยเขาเหมือนกับเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า ก่อนที่มันจะเกิดหนึ่งวินาที แต่กับเมสซี่เนี่ยเหมือนกับว่าเมสซี่เนี่ยเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าถึงสามวินาที เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมทั้งสองคนถึงเป็นนักฟุตบอลระดับโลก เขาไม่ได้พูดถึงความฟิต เขาไม่ได้พูดถึงการฝึกหนัก มีวินัยหรือเอ่อแบบว่าไง เล่นเพื่อทีม นอกไหม เขาพูดถึงสิ่งที่เห็นล่วงหน้า สิ่งที่เขาทั้งสองคนนั้นเห็น ซีดานเหมือนเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า เมสซี่เหมือนเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ประโยคเหล่านี้บอกอะไรกับเรา มันบอกถึงสิ่งที่ผมได้บอกกับทุกคนหลาย ๆ ครั้งว่าไม่สำคัญว่าเราจะเล่นบอลเก่งหรือไม่เก่ง สำคัญที่ว่าเราเห็นอะไรในสนาม ทุกคนเห็นความชัดเจนหรือยังครับ ว่านักบอลเก่งนักบอลที่เหนือชั้น นักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยเขาตัดสินกันที่อะไรเป็นหลัก ผมอะพยายามตัดเรื่องของการฝึกหนักการแบบคือคือนอกว่าสิ่งที่เราน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว แต่มันกลับไม่ได้รับผลดีเท่าที่ควร ลงไปสนามยังงงยังไม่มั่นใจยังตื่นเต้นยังไม่รู้ต้องทำอะไรเลย นั่นเพราะว่าเราไม่เห็นอะไรบางอย่างในสนาม เราก็เลยไม่รู้นะครับว่าเราต้องทำยังไง และมันนำมาสู่เรื่องของทิศทางแปดทิศทางทำไมถึงต้องเห็นทิศทางแปดทิศทางทำไมต้องสร้างทิศทางแปดทิศทางขึ้น ก็เพื่อให้เราเห็นอะไรครับ เพื่อให้เราเห็นถึงทางเลือกในการเล่นบอลที่หลากหลาย มันไม่ใช่แค่เล่นบอลอย่างเดียวมันรวมไปถึงการรับบอลส่งบอลเลี้ยงบอลหาพื้นที่ว่าง ทั้งอะไรเกมรุกเกมรับมีบอลไม่มีบอลคือนอกป่ะ มันตอบคำถามหลายอย่างถูกไหม มันทำให้เราคิดเร็วทำเร็วขึ้นถูกไหม มันทำให้เราอะไรครับ อ่านเกมเข้าใจเกมเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้น ถูกป่ะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการมองให้เห็นว่าฟุตบอลน่ะคือลิงชิงบอลสนามใหญ่ ก็เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเข้าใจและอ่านเกมออก เมื่อผมเห็นคำพูดแบบนี้ เห็นแบบเห็นข่าวนี้ขึ้นมานะครับ ที่อะไรซีดานเจอเมสซี่แล้วคุยกันมีประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมรู้ทันทีว่าผมต้องทำคลิปเพื่อมาบอกทุกคน ว่านี่คือความสำคัญ นี่คือปัจจัยหนึ่งที่ช่วยเราเล่นบอลเหนือชั้นและเทพขึ้นแบบทันตาเห็น มีหลายปัจจัยผมรู้ดีฟุตบอลน่ะแต่อะไรล่ะที่แบบไม่ต้องใช้เวลาถึงสัปดาห์คุณก็รู้เรื่องแล้วอะรู้เลยนะว่าแบบปัญหาของเราถูกแก้ด้วยอะไรบ้าง ลองสังเกตสิ พอทุกคนเรียนรู้เรื่องทิศทางไปทิศทางอะทุกคนเป็นไงอะปัญหาหลายอย่างมันหายไปเลยถูกไหมนี่นี่รวมไปถึงความไม่มั่นใจในตัวเองด้วย แบบพี่ทำอย่างนี้ดีเปล่าทำอย่างนี้ดีหรือเปล่า ทุกคนรู้ทันที ทุกคนรู้ทันทีว่าส่งบอลไปให้เพื่อนแล้วไปไหนต่อถูกไหมแล้วผมก็อยากจะถามทุกคนนะครับว่า เมื่อทุกคนเรียนรู้เรื่องทิศทางไปทิศทางแล้วอะ ทุกคนเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นกี่วินาที ซีดานเขาบอกว่าเห็นหนึ่งวินาทีนะครับ เห็นก่อนเกิดขึ้นหนึ่งวิ ซีดานบอกเมสซี่ด้วยว่าเหมือนเมสซี่เห็นก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นสามวิ นะ แล้วเราอะ นอกปะ เรา ต้องเห็นอะไรในสนาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แบบ อยู่ดีก็เห็นเลยนะ มันก็ต้องฝึกเหมือนก็เหมือนกับเบสิกอะไรที่เราฟุตบอลของเราที่เราฝึกมา ทุกคนก็จะได้เห็นความจริงมากขึ้นนะว่าว่าสิ่งที่ผมบอกทุกคนไปอ่ะ มันช่วยทุกคนได้มากแค่ไหน และประโยคที่เกิดขึ้นสิ่งที่แบบซีดานพูดถึงเมสซี่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันเลยนะครับว่า สิ่งที่ผมบอกทุกคนน่ะ มันคือความจริงมากแค่ไหน